จะพาไปดูดาวเรืองนะครับ อันนี้ที่บ้านผมเองเป็นดาวเรืองที่ปลูกไว้ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ยิ่งตัดยิ่งดอกก็ยิ่งเยอะมากขึ้นนะครับ นี่ประมาณ2เดือน เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆ อันนี้ตอนแรกเพาะไว้ประมาณ500ต้นนะครับ แต่ที่มันเกิดจริงๆประมาณ100กว่าต้น เพราะว่าเราดูแลมันไม่ค่อยดีไม่มีเวลารดน้ำนะครับ ต้องดูแลดีๆเลย อันนี้ดาวเรือง ยิ่งปลูกยิ่งตัดดอกดอกก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ตัดไปประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ที่ปลูกทั้งหมดก็ประมาณ100น่าจะ180ต้นประมาณนี้นะครับ จาก500ต้น เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ ระหว่างที่ใกล้ๆดาวเรืองเนี่ยเราก็สามารถปลูกพืชอย่างอื่นได้อย่างเช่นเนี้ย มะเขือเทศนะครับ อันนี้ออกลูกแล้ว เดี๋ยวก็รอกินได้แล้ว อันนี้เป็นใบแมงลักนะครับ เอาไว้ใส่ต้มยำทำแกงได้หมดเลย เดี๋ยวพามาดู นี่ปลูกนี่ความยาวตอนนี้ เป็นริมสระนะครับ ประมาณสัก40 เมตรได้ ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ระหว่างตรงกลางนี้ก็ปลูกฟักทองนะครับ นี่ฟักทอง กำลังโตมาพอดาวเรืองมันหมดดอกฟักทองก็จะขึ้นแทนนะครับ ข้างๆนี่เป็นต้นพริก ต้นพริกก็ออกลูกแล้วนะช่วงนี้พริกแพง เม็ดละบาท อันนี้มะเขือเทศนะครับ ไว้ใส่ตำมะละกอ อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับ ทั้งพริกทั้งมะเขือเทศทั้งกล้วย มีกะเพราก็มีนะครับ เดี๋ยวเราพาดู ยาวเหมือนกันนะครับ ดู ประมาณ40 เมตรครับ อันนี้ขุดเองด้วยมือ จนมือแตกครับผม ดาวเรือง ถ้าจะปลูกต้องมีเวลาดูพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ปลูกทิ้งๆขว้างๆ อันนี้ผมทดสอบปลูกเฉยๆว่า ลงทุนไปประมาณนี้มันจะได้เท่าไหร่ แต่ถ้าดูแลดีๆเนี่ยกำไรชัวร์ๆเลยนะครับ ดาวเรืองเนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดู อันนี้เป็น ฟักทองนะครับ พอฟักทองเม็ดฟักทองไว้ ถ้ามีเวลาดูแลดีๆเนี่ยได้เงินนะครับทั้งฟักทองทั้งดาวเรือง รดน้ำก็ไม่ค่อยได้รดนะครับ ผมกลับบ้านมาอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง บางทีก็2 อาทิตย์ครั้งก็มารดครั้งหนึ่ง แม่ก็ดูแลลูกให้นะครับ ไม่มีเวลามาดู เนี่ย ดู ต้องตัดไปขายอีกแล้วนะครับ พอได้ค่าขนมครับผม ไม่เยอะก็ลอง ฝึกทำดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เราดูแต่ในอินเทอร์เน็ต เราดูแต่คนอื่นทำเราก็ไม่รู้ว่า มันได้ผลมากน้อยแค่ไหน เราต้องลองทดลองดูครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมาคำนวณกำไรต้นทุนให้ดูว่ามันได้กำไรประมาณเท่าไหร่ลงทุนไปแค่นี้นะครับ เนี่ย อันนี้ใช้พื้นที่นิดเดียวนะครับ ประมาณ40 เมตรเอง ปลูกสลับกันสองข้าง เนี่ยครับ เนี่ยกลับมาดู เป็นพื้นที่ริมสระนะครับ อันนี้เป็นสระน้ำที่ขุดไว้เมื่อปีก่อนเอาปลามาปล่อย อันนี้หญ้าก็ขึ้นนะไม่มีเวลาดูแล แต่ดอกบางดอกมันก็เสียนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะซูมนี่ฮะมันจะเป็นสีดำๆออกเนี่ยอันนี้ เชื้อราหรืออะไรลงเนี่ยมันเป็นอันนี้ขายไม่ได้นะครับในดอกแบบเนี้ย กลับมาบ้านอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง2 อาทิตย์ครั้งเดือนหนึ่งก็ ประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งประมาณนี้ครับแล้วแต่มีเวลาไม่มีเวลา วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมมาคำนวณต้นทุนกำไรให้ดูนะครับ อันนี้พามาดูสวนก่อน ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่นี่เดี๋ยวว่างๆผมจะ มา ถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดู วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ